สวัสดีค่ะป้าแว่นชาเนลค่ะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> ลูกสาวอยู่ที่กรุงเทพค่ะ แม่โควิดมาอีกแล้ว ไปไหนก็ลำบากเหลือเกิน ก็เลยส่งเสบียงเข้าให้ลูกสาวค่ะ ไอเนี่ย บ้านเราเรียกหนอข่า กรุงเทพหากินยาก ซื้อมาแล้วก็ต้มไว้ให้ลูก ต้มแล้วก็แช่ฟิต หนอข่า ไปถึงเขาก็เวลาเขาจะทานเขาก็อุ่นอีกรอบหนึ่ง ก็ซื้อเสบียงส่งไปให้ลูกสาว โอ้ยโควิดเอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักที สงสารลูกค้าขายก็โอ้ อันนี้เป็นหมูเค็มค่ะ ก็ทำ หมูเค็มไปให้ลูกใส่ลังโฟมไป อันนี้ เค็ม อันนี้เป็น หมูแดดเดียวทำแล้วก็แช่ฟิตไว้ให้ แต่ว่าเที่ยวนี้ส่งไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเพิ่งส่งรอบก่อนเพิ่งส่งหมูยอส่งอะไรไปเยอะก็เลยเอาแค่แบบของแห้งๆนิดๆหน่อยๆ หมูแดดเดียว อันนี้เป็นน้ำพริก แล้วก็ อันนี้ ปากหม้อ ลูกชอบ ลูกสาวกับลูกเขยชอบทาน ซื้อไป10 กว่ากล่อง10 กว่าแพ็ค15 แพ็คมาให้เขาทาน ใส่ยังไงดีเนาะ เรียง มนุษย์แม่อย่างนี้แหละค่ะ ห่วงไปหมดลูกจะโตขนาดไหนก็ยังห่วงอยู่ ไปเดินทางออกตอนนี้ยิ่งกรุงเทพ ยิ่งคนจำนวนประชากรติดยิ่งเยอะยิ่งต้องระวังเนาะ แล้วก็มีลูกเล็กๆด้วยก็ห่วงหลาน ไม่ค่อยอยากจะให้เขานั่นหรอกไปที่ไหนเยอะแล้วก็ทำอาหารให้สำรองที่บ้าน อยากกินก็แต่ลูกสาวเขาก็โอเคอยู่เขา ชอบทำอาหาร แต่ตอนนี้เขาไอ้นี่เขาไม่ค่อยได้ทำอ่ะ ทำก็ต้องไปเรียนรู้ก็เลยทำซื้อส่งไปก่อน อากาศก็ร้อน ทุกทีทำน้ำก๋วยเตี๋ยวส่งไปให้มันจะมีความเย็นเนาะมันไม่มี ตอนนี้ก็เป็นน้ำพริก อะไรเขาเรียกน้ำพริกอะไรเนาะ แจ่วเป็นแจ่วพริกค่ะ ทำไป อันนี้น้ำพริกกะปิ เป็นพ่อเป็นแม่นี่โอ้ยลูกอยู่ทางไกลยิ่งห่วงเนาะว่าไหม ใครเหมือนป้าแว่นมั่งไหมเนี่ย ตัวนี้ต้องเอาน้ำแข็งอัดลงไป ตัวนี้ก็เป็นซุปหน่อไม้ <laughs> เป็นแพ็คเป็นแพ็คซุปหน่อไม้นี่เขาปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เพียงแต่ถ้าอยากทานจริงๆก็ไปใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วใส่อะไรเพิ่มเติมเอาแต่ปรุงรสเค็มนัวอะไรของเขาปรุงให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ เขาเรียกอะไร อีสานเรียกหมักต้อง <laughs> กระท้อนล่ะกระท้อนน่ะกระท้อน ใส่ไป จริงๆลูกเขาบอกว่าอยู่ที่นู่นก็มี แต่ที่บ้านมันมีเยอะแม่ไม่ได้กินก็ส่งไปให้ลูกกิน อันนี้ก็เป็น ข้าวเกรียบปากหม้อ เขาจะไปหัดทำปากหม้อที่นู่นค่ะเขาให้ซื้อข้าวเกรียบส่งไปให้ เวลาจะทานก็ย่างไปค่อยย่าง ตัวนี้หลานชายสั่งหลานชายชอบยายทำส่งมาให้คอมบุกินหน่อยนะ เกี๊ยวทอดค่ะ <laughs> ส่งไปให้หลาน หลานเล็กหลาน 7-8 ขวบ ตัวนี้ก็เป็นบะหมี่ เราลวกแล้วเราก็ทำเป็นแพ็คๆเวลาเขาจะทานเขาก็เอาออกมาลวกอีกชั้นหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย แค่ครั้งนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ของ ไม่ได้ทำเยอะปกติโอ้หมูยงหมูยอรอบก่อนเพิ่งส่งไปเขายังทานไม่หมดเขาบอกว่าแม่อย่าส่งมาอีกยังทานไม่หมด โอเคเรียบร้อยค่ะ ป้าแว่นรีบส่งแล้วป้าแว่นจะรีบไปฉีดยาฝามันนะ ค่ะ โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ ยังไงป้าแว่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าแว่นด้วยนะคะเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ